ต้องเรียนว่าโครงการรับจำนำข้าวนะคะก็เป็นโครงการตั้งแต่เจตนารมณ์เริ่มแรก จากที่เราลงไปสำรวจพื้นที่ก็นี่ก็เกษตรกรก็ได้รับประโยชน์เป็นอย่างมาก
กว่าแน่นอนครับผมเพราะว่าหนึ่งเราราคาที่จำนำจำนำข้าวเนี่ยมันได้ที่แน่นอนแล้วมันได้จริงนโยบายเนี้ยมันมีความมั่นคงสำหรับอาชีพชาวนา มันไม่เหมือนถูกทอดทิ้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคนะคะ มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ค่ะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้เหนื่อยนิดนึง
อืม
คุณอัดคุณอัดเหนื่อย ไม่ใช่ดิฉัน
<laughs> แบตหมด <laughs> แบตหมดนิดนึงนะครับ
คุณผู้ชมคุณอัดมาถึงก็บอกว่าวันนี้ผมแบตหมด คุณพี่โซโล่เลย คุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นอย่าประนามแขกนะคะ ถ้าใครจะผูกขาดกันพูดแต่เพียงผู้เดียวอีกแล้ว
มาแต่วันนี้พูดเรื่องยากด้วยนะครับผมเป็นคนที่กินอย่างเดียว <laughs> ไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องข้าวนะฮะอืม
เรื่องข้าวใช่ไหมคุณอัด แต่เดี๋ยวขอเมาส์อีกนิดนึง
ครับ
คุณอัดเคยเห็นโปรโมทรายการเราหรือเปล่า โฆษณารายการเรา
เห็นครับเคยเห็น
ดิฉันก็ถูกประนามอีกทุกคนบอกว่านั่งดูโปรโมทแล้วเห็นแต่คุณคุณอัดอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนดิฉันก็ชอดชอดชอด
ก็ดีแล้วนะครับว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่
คือดิฉันก็รู้สึกแย่กับตัวเองเหมือนกันอะกลับมาเวลายิ่งมีน้อยๆอยู่
อืมกลับมา ใช
คุณอาจ่จะมีเรื่องอะไรฮอตซะยิ่งกว่าเรื่อง
ใช่ตอนนี้นะครับ
จำนำข้าวจะไม่พูดก็ไม่ได้ทั้งทั้งที่ความรู้ก็มีเท่าขี้เล็บ
อืม ใช่
แต่ยังไงก็ตามมันเป็นประเด็นซะขนาดนี้นะคะ ก็ต้องหยิบยกมาพูด
มีความรู้เรื่องข้าวในแง่ที่เรื่องการกินอย่างเดียว
รู้ว่าข้าวอะไรอร่อยอะอย่างน้อยก็รู้
<laughs> อะไรครับ อืม
ก็คุณอาจก็คงได้อ่านข่าวอยู่นะคะ
ใช่แล้วครับอืม
เนื่องจากว่านายอดิตอิสรางกูล ณอยุธยา
ครับ
คณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือที่รู้จักกันในนามของนิด้านะคะ
นิดา
ก็ได้นำรายชื่ออาจารย์นิด้านะคะ แล้วก็อาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็นักศึกษารวมหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบหก รายชื่อค่ะคุณอัด
อืม
ยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้มีคำวินิจฉัยยับยั้งหรือยุติโครงการดังกล่าว
ครับ
ทำได้หรือไม่นะคะมุมมองของนักกฎหมายนะคะบอกว่าอาจารย์ปูนเทพสิรินุพงศ์อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์บอกว่าการยื่นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะทำได้นะคะเนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถพิจารณาการร้องเรียนเรื่องนโยบายรัฐบาลได้การยื่นต่อศาลปกครองน่าจะตรงกว่า
อืม ครับอืม
เข้าใจว่าผู้ยื่นร้องน่าจะทราบดีแต่เข้าใจว่าเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อแสดงสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่า
อืม ครับ
เราก็ขอยืนยันว่าเราจะร่วมปกป้อง ความสุขของประชาชนเราจะร่วมปกป้อง คุณภาพชีวิตของชาวนาเราจะร่วมปกป้องผลประโยชน์ของชาวนาให้ถึงที่สุดและเราขอประณามนักวิชาการของนิด้าผมหมายถึงบางคนนะครับ นักวิชาการนิด้าหลายคนนั้นมีความคิดที่ที่รักชาวนานะครับเพียงแต่ไม่กี่คนซึ่งจะเห็นได้ว่าในนักวิชาการในนิด้าไม่เคยแสดง ผลในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและชาวนาแต่ประการใดครับ
ทำไมแขกจึงหยิบยกประเด็นนี้มาคุยก่อนคุณอัดเรื่องการจำนำข้าวเนี่ยถกเถียงกัน
อืม ใช่เป็นเรื่องดีเบตมาตลอด
เป็นเรื่องดีเบตนะคะ ด้านหนึ่งดีเบตกันบอกว่ารัฐบาลไม่ควรมาแทรกแซงกลไกของตลาดเสรีหมายความว่าปล่อยให้มันเป็น
ครับ อืม ใช่
ตามราคาตลาดอุปสงค์อุปทานนะรัฐไม่ควรมาแทรกแซงเพราะว่ามันจะทำให้เป็นการบิดเบือนนะคะกลไกการตลาดนี้
อืม อืม อืม
แล้วก็มีข้อถกเถียงอีกอันหนึ่งนะคะบอกว่า ทำไมรัฐจะต้องทุ่มเทงบประมาณไปช่วยคนกลุ่มเดียว
ครับ อืม
คือช่วยชาวนานี่คือในกรณีของคนที่ไม่เห็นด้วยกับ
อืม
นโยบายของการจำนำข้าวบ้างก็ตั้งคำถามถึงการทุจริตนะคะเกี่ยวกับโครงการ
อืม ครับ
จำนำข้าวอย่างเช่นนายไพรพลคุ้มทรัพย์อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็บอกว่า ก็เห็นว่ารัฐบาลช่วยเหลือเรื่องราคาหลายปีแล้วแต่มันเป็นการแก้ปัญหาไม่ค่อยตรงจุด รัฐบาลทำไมไม่ไปช่วยเรื่องการลดต้นทุนเน้นการพัฒนาที่ดินการใช้ปุ๋ย มากกว่าจะมาแทรกแซงเรื่อง
ครับอืม การราคาข้าว
ราคา ประเด็นของแขกมีอยู่อย่างนี้คุณอัด
ครับ
ก่อนที่เราจะมาวิจารณ์กันว่ารัฐควรเข้าแทรกแซงหรือไม่
อืม
เรามาดูประวัติศาสตร์กันหน่อยไหมเราไม่มีความรู้ทางเศรษฐศาสตร์แต่เรามีความรู้ทางประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำมาแชร์กับคุณผู้ชมหรือนำมาแลกเปลี่ยนกับคุณผู้ชม
อืม <laughs> ใช่ ครับ อืม อืม
เราไม่ได้บอกว่าเราคิดเหมือนคิดเห็นด้วยหรือคิดต่างอย่างตรงไปตรงมาแต่เรากำลังจะนำเอาข้อมูลทางประวัติศาสตร์ว่าด้วยการค้าข้าวในเมืองไทยค่ะ
ครับ อืม
มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังและเมื่อคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะสามารถ นำไปคิดต่างในแบบของตัวเองและสามารถต่อยอด
ครับ อืม
เอ่อการแสดงความคิดเห็นต่อนโยบายการจำนำข้าวของรัฐบาลมากกว่าการติดกับดักการถกเถียงเรื่องกลไกตลาดเสรีหรือหรือการอำนาจของการแทรกแซงตลาดนี้ของรัฐ
ครับ อืม ของรัฐใช่
มาดูกันว่า
อืม
ตลาดการค้าข้าว มันเคยเป็นอิสระ ตามกลไกตลาดโดยไม่เคยถูกรัฐแทรกแซงจริงหรือไม่คุณอาจ
ตามประวัติศาสตร์เลย
ทางประวัติศาสตร์คุณอาจทีนี้ มี paper ของอาจารย์จากมหาวิทยาลัยฮ่องกงท่านหนึ่ง
ครับอืม
เราไม่เราอ่านออกเสียงชื่ออาจารย์ไม่กล้าอ่านนะคุณอาจ
<laughs>
เป็นอาจารย์มาจากเอ่อ City University of Hong Kong นะคะ
อื ม อาจารย์วงวงพักหนุ่งป่ะฮะ
อาจารย์ท่านนี้ได้นำเสนอ paper ที่ศูนย์ไทยศึกษาที่มหาวิทยาลัยที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้เองนะคะ
ครับ อืม
อาจารย์บอกว่า เอ่อการมองเรื่องการค้าข้าวในเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่มันขาดหายไปในงานวิจัยของคนไทยเนี่ยคือการที่ไม่ได้
อืม
context contextualize
อืม
ธุรกิจการค้าข้าวในเมืองไทย การ contextualize ในที่นี้คืออะไร
ครับ
การ contextualize ในที่นี้คือการให้บริบท
อืม
ต่อธุรกิจการค้าข้าว คุณอาจเห็นเรื่องนี้ว่ายังไง เรื่องการให้บริบทต่อธุรกิจการค้าข้าว
ส่วนใหญ่เราจะรู้แต่เรื่องว่าที่แบบเรียนภาษาไทยหรือว่าแบบเรียนต่างๆที่เราเรียนแต่เด็กๆในเรื่องข้าวก็คือพูดถึงเรื่องชาวนาเป็นกระดูกสันหลังแล้วก็ไม่ได้พูดถึงบริบทการค้าข้าวอื่นๆหรืออาจจะมีที่เรารู้กันบ้างก็คือตลาดพ่อค้าคนกลางในเรื่องข้าวเท่านั้นในเรื่องเล็กน้อยแล้วก็แต่ว่าในเรื่อง
ค่ะ
background ทางประวัติศาสตร์หรือในการเกี่ยวเชื่อมโยงกับในเรื่องการเมืองนั้นเราก็จะไม่ค่อยได้ทราบเท่าไหร่
อันนี้สำคัญมาก คือเวลาเราพูดถึงประวัติศาสตร์การค้าข้าว
อืม ครับ
มันจะมีแต่ตัวเลข คุณอาจมีตัวเลขเต็มไปหมดเลย
อืม
ซื้อขายอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
มันจะอยู่ในรู้สึกจะอยู่ในประวัติศาสตร์ทางเศรษฐกิจเสร็จแทน
แล้วก็เน้นเน้นไปเรื่องเศรษฐกิจ แต่มีการพูดถึงความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจและการเมืองน้อยมากเพราะฉะนั้นการให้บริบทต่อประวัติศาสตร์การค้าข้าวของไทยก็หมายความว่าเราต้องให้บริบททางการเมือง
ครับ อืม ใช่ในยุคสมัยนั้น
ต่อข้อมูลทางเศรษฐกิจอันนี้ด้วย
ครับ อืม
ถ้าเรามองประวัติศาสตร์การค้าข้าวโดยสัมพันธ์กับประวัติศาสตร์การเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นว่าธุรกิจการค้าข้าวของไทย ใน paper ของอาจารย์ท่านนี้นะคะใช้คำว่าเป็น
อืม
political business
อืม
คือเป็นธุรกิจการเมือง
กิจทางเมือง
ถ้าหากการค้าข้าวเป็นธุรกิจการเมืองค่ะคุณผู้ชม การค้าข้าวในเมืองไทยตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของการค้าข้าวในเมืองไทย มันไม่เคยถูกแทรกแซงจากการเมืองจริงๆหรือ
ครับ
การเรียกร้องให้กลไกการค้าข้าวเป็นไปตามกลไกตลาดเสรีเป็นไปได้จริงหรือไม่
ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการค้าข้าวของไทยเป็น political business หรือว่าเป็นธุรกิจทางการเมืองอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
เรามาต่อกันนะฮะผมสนใจมากที่คำว่า
ค่ะ
political business ของการค้าข้าวแล้วก็พูดถึงเรื่องว่าประวัติศาสตร์เรื่องการค้าข้าวเนี่ยมันผูกติดนะฮะแล้วก็ยึดโยงอยู่กับเรื่องการเมืองด้วยโดยในภาพที่จำของผมที่ผ่านมาก็คือจะอยู่ในภาพเรื่องเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์แรงงานหรือประวัติศาสตร์ของเศรษฐกิจเท่านั้น
ซึ่งอาจารย์ท่านเนี้ย
อืม
ไปไกลมากเลย คุณอาจบอกว่าประวัติศาสตร์การค้าข้าวของไทยเนี่ย
ครับ อืม
มันเชื่อมันแยกไม่ออกจาก Thai State Formation คือการสร้างรัฐไทยสมัยใหม่นะคะ
อืมการสร้างรัฐชาติ อืม
แล้วก็พูดมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ว่าข้อถกเถียงหลัก ในรายงานฉบับนี้นะคะ ใน paper ฉบับนี้ก็คือการที่พยายามจะบอกว่าธุรกิจการค้าข้าวของไทยเกือบทั้งหมด
ครับ
อยู่ในมือกลุ่มพ่อค้าจีนแต้จิ๋ว
อืม
ที่อยู่ในเมืองไทยแล้วซึ่งภายหลังก็กลายเป็นคนไทยแล้วนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่หลังสงครามโลกเป็นต้นมา
ครับ อืม อืม
แล้ว อันนี้ค่ะที่ ถ้าคนที่ติดตามประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ
ครับ
ควบคู่ไปกับประวัติศาสตร์ทางการเมืองซึ่งแขกแนะนำให้อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เศรษฐกิจกรุงเทพของอาจารย์ผาสุกพงษ์ไพจิตรที่เขียนคู่กับอาจารย์คริสเบเกอร์
ศาสตร์การเมือง อืม อืม ครับ เบเกอร์
จะเห็นภาพชัดเจนว่าการสะสมทุนของกลุ่มพ่อค้าจีนแต้จิ๋วในเมืองไทย
อืม ครับ
ผูกพันอยู่กับธุรกิจการค้าข้าวอย่างไร
อืม
แล้วขยายทุนนี้นะคะ
ครับ
มามีความสำคัญในระบบเศรษฐกิจไทยเกือบทั้งหมดอย่างไร
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็ขอแนะนำให้ไปอ่านในหนังสืออาจารย์ผาสุกกับอาจารย์คริส
นะฮะ น่าสนใจอาจารย์คริสเบเกอร์นะครับ
ซึ่งพอแขกเล่าเรื่องนี้ให้คุณอาจฟังคุณอาจก็บอกว่านึกถึงคำว่าไซบัตสึ
อืม ไซบัสึของญี่ปุ่นใช่ฮะที่เป็นกลุ่มธุรกิจที่มีอำนาจนะ
เนี่ย มีอำนาจแล้วก็
แล้วก็อยู่เป็นไม่กี่ตระกูลเท่านั้น
แต่อันนั้นยังยากไปเรามาดูกันดีกว่าว่า
อืม
ถ้าเรามีภาพกว้างๆไว้อย่างนี้แล้วมาดูในรายละเอียดประวัติศาสตร์การค้าข้าวของไทยหน่อยไหมว่ามันมันเคยมีด้วยเหรอที่มันไหลไปตามกลไกตลาดเสรีคุณอัด
ครับอืม อืม อืม ครับ
นะคะ
คุณคำผกาได้นะฮะข้อมูลนี้มาจากเอกสารประกอบการเสวนาเวทีประชาคมข้าวไทยน่าสนใจมากเลยนะฮะมีเสวนาแบบนี้นะครับอนาคตตลาดส่งออกข้าวไทยจะก้าวไปอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งมาจากบทที่สามว่าด้วยนโยบายการแทรกแซงกลไกราคาของรัฐ
อืม ครับ
ในตลาดข้าวเปลือก
อืม
ชื่อก็บอกแล้วว่านโยบายการแทรกแซงกลไกราคาของรัฐในตลาดข้าวเปลือก
อืม
ก็แปลว่า <laughs> ตั้งแต่มีการขายข้าวกันมาในเมืองไทยเนี่ย
ครับอืม
รัฐเข้าแทรกแซงกลไกตลาดราคา
ใช่ครับ
ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนักวิชาการที่ออกมาบอกว่าควรจะปล่อยไปตามกลไกตลาดเสรีถ้าคุณจะถ้าคุณจะต่อต้านเรื่องนี้นะคะคุณต้องย้อนกลับไปดูทั้งหมดเลยว่า
อืม อืม อืม
รัฐไม่เคยไม่แทรกแซงนะคะคุณอาจตั้งแต่ปี
อืม อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
อืม
ถ้าหากเราจะจำกันได้ประเทศไทยต้องเสียค่าปรับสงคราม
อืม
นะคะซึ่งทำให้กระทรวงพาณิชย์หรือว่ากระทรวงเศรษฐการสมัยนั้นจะต้องรับภาระในการจัดหาข้าวแล้วก็ส่งมอบข้าวให้กับสหประชาชาติ
ครับ อืม อืม อืม
จึงมีการระงับไม่ให้เอกชนส่งออก
ครับ
รัฐบาลก็ได้จัดตั้งองค์การค้าองค์การข้าวนะคะต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานข้าว
อืม อืม
องค์การข้าวทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รวบรวมข้าวแล้วก็ส่งมอบข้าวให้กับองค์องค์การสหประชาชาติ
ครับอืม
แล้วหมดภาระนี้ไปปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณนัท
อืม
พอหมดภาระที่เราจะต้องเสียค่าปรับสงครามในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รัฐก็เริ่ม
สิบกว่าปีนะฮะที่เราต้องจ่าย่เป็นค่าจะเรียกว่าค่าปฏิค่าปรับสงครามไม่ถึงกับค่าปฏิมากรสงครามอืม
ใช ค่าปรับสงคราม ไม่ถึงค่ะรัฐได้ผ่อนคลายพอเราหมดภาระตรงนี้เราก็ผ่อนคลายให้เอกชนสามารถส่งออกข้าวได้แต่
ครับ อืม
ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ราชการกำหนด โดยที่ราชการควบคุมการออกใบอนุญาต
อืม
แล้วมีสิ่งนี้ค่ะ คนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์การค้าข้าวจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งนี้คือการเก็บค่าพรีเมียมข้าวคุณอาจ
อืม
ค่าพรีเมียมข้าวคืออะไร ค่าพรีเมียมข้าวนะคะคือ ผู้ส่งออกค่ะจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับรัฐบาลในทุกๆตันข้าวที่ส่งออก
ครับ
ค่าพรีเมียมข้าวจึงเปรียบเสมือนภาษีส่งออกข้าว
อืม
การเก็บค่าพรีเมียมข้าวเริ่มในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
ฟังแค่นี้คุณอาจเราก็รู้แล้วว่า
รัฐบาลแทรกแซง
คุณว่าพูดเรื่องตลาดเสรีเนี่ยมันไม่ได้เลยนะคะ
ครับ อืม
การเก็บค่าพรีเมียมข้าวมีวัตถุมีวัตถุประสงค์ทางการคลัง เพราะว่าเป็นการหารายได้เข้ารัฐ
อืม อืม
แต่มันมีวัตถุประสงค์ทางเศรษฐกิจอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ มันมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองด้วยคุณอาจเพราะว่าค่าพรีเมียมข้าวนะคะถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างเสถียรภาพของราคาข้าวสาร
ครับเรื่องว่า
ให้ถูก
อืม
ทำไมจะต้องรักษาระดับราคาข้าวสารให้ราคาถูก เพื่อผู้บริโภคจะสามารถบริโภคข้าวสารในราคาถูก
ใช่
เป็นการสร้างสวัสดิการให้ผู้บริโภค
ครับ
แต่ การที่ทำราคาข้าวสารให้ถูกนั่นแปลว่าอะไร
อืม
นั่นแปลว่าคุณจะต้องไปทำราคาข้าวในตลาด
อืม
ให้มันถูกด้วยหมายความว่าชาวนาก็จะไม่สามารถขายข้าว
ครับ อืม
ได้ในราคาที่สูง
อืม
นะคะ ซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ราคาข้าวในตลาดโลกแปรปรวนสูงมากนะคะ รัฐก็จะมีการเก็บค่าพรีเมียมให้ผันแปรไปตามราคาข้าวในตลาดโลก
อืม
แล้วก็ใช้นโยบายพรีเมียมบวกกับมาตรการเสริมต่างๆ เช่น จำกัดการส่งออกข้าว
อืมเป็นโควต้า
ห้ามส่งออกข้าวในบางปีกำหนดโควต้าการส่งออก
อืม ครับ อืม
มาตรการข้าวสำรองจากผู้ส่งออกในราคาต่ำกว่าราคาตลาด
อืม
บังคับให้ผู้ส่งออกสต็อกข้าวตามสัดส่วนของการส่งออก มาตรการเสริมดังกล่าวนะคะ นอกจากจะสร้างเสถียรภาพราคาข้าวในประเทศ ยังกดดันให้ราคาข้าวสารและข้าวเปลือกในประเทศลดต่ำลง
อืม
เพราะฉะนั้นนโยบายในช่วงนั้นจึงเป็นนโยบายที่เรียกว่าเป็นนโยบายเพื่อเอาใจผู้บริโภค
ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของนโยบายนี้นะคะ ก็ เปลี่ยนไปเมื่อรัฐบาลยกเลิกการเก็บค่าพรีเมียมข้าวไม่นานมานี้เองนะคะ
อืม
คุณอาจหลังจากที่ภาวะการขาดแคลนข้าวเนี่ยผ่อนคลายลง
ผ่อนคลายลง
ราคาข้าวในตลาดโลกถูกกดดันจากอุปทานผลผลิตข้าวที่มีมากทำให้แนวโน้มราคาจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
รัฐบาลไทยก็เลยยกเลิกการเก็บค่าพรีเมียมข้าวไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าคุณอัด
อืม ก็ไม่นานนี้เองนะฮะประมาณ
ก็ไม่นานนี้เอง
ยี่สิบห้า
ทีนี้วิวัฒนาการนโยบายรับจำนำข้าวเปลือก คุณอัดรู้ไหมว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ทราบครับ
เพิ่งเริ่มมีสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่มาด่าๆกันนี่หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นะคะค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อ ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันว่าการจำนำข้าวเปลือกเริ่มในประเทศไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ท้ายช่วงที่แล้วนะครับคุณคำผกาก็ทำให้ผมเอาเหวอเกือบปล่อยไก่ไปตัวใหญ่ล้าวใหญ่เลยนะครับเรื่องโครงการจำนำราคาข้าวเปลือกนะฮะว่า หลอกลวงผมว่าผมก็เกือบอ๋อเหรอเพิ่งจะมีในสมัยนายกยิ่งลักษณ์
แล้วคุณอาจไม่ตกใจเหรอว่าทำไมเขาเพิ่งมาแบบเดือดร้อนเรื่องจำนำข้าวกันสมัยรัฐบาลนี้ไง
เออ ครับผมก็ตกใจไงว่า <laughs> ใช่ไงผมก็เอ๊ะเหรอขึ้นมา
แล้วตั้งคำถามไหมว่าทำไมมันถึงเพิ่งมีปัญหาสมัยเนี้ย
อืม
ในเมื่อการจำนำข้าวเปลือกไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะอ่ะทีนี้มาดูว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะคุณอาจนี่ย้อนกลับว่าจากนโยบายเอาใจผู้บริโภคที่ทำให้มีการเก็บค่าพรีเมียมข้าวนะคะต่อมารัฐบาลค่ะก็เปลี่ยนจากนโยบายเอาใจผู้บริโภคมาสู่นโยบายเอาใจผู้ผลิตคุณอาจ
ครับ อืม ครับอืม พรีเมียมข้าว ครับ ก็คือชาวนาเกษตรกร
ใช่นะคะจึงมีการแทรกแซงกลไกตลาดของรัฐ
อืม
จากการแทรกแซงกลไกตลาดข้าวสารและตลาดส่งออกนะคะปรับเปลี่ยนไปสู่การแทรกแซงกลไกตลาดข้าวเปลือก
ครับ อืม
ฟังทันไหม
ครับอืม
นะคะเพื่อยกระดับราคาให้ผู้ผลิต
อืม
รับราคาสูงขึ้น ตลอดระยะเวลาที่เราเก็บค่าพรีเมียมข้าวแล้วมายกเลิกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเราต้องการเอาใจผู้บริโภคแล้วก็ไปกดราคาผู้ผลิต
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ
หลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เราเปลี่ยนจากนโยบายเอาใจผู้บริโภคมาเอาใจผู้ผลิตคือชาวนา
ผู้ผลิต ชาวนาเกษตรกร
รัฐก็เข้าไปแทรกแซงตลาดอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือการใช้นโยบายการจำนำข้าวเปลือก
ครับ อืม
นี่มาดูกันแล้วนะคะว่าการการนโยบายรับจำนำราคาข้าว
อืม ครับ
มีมานะคะอย่างจริงจังคือในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในสมัยรัฐบาลคึกฤทธิ์เนี่ย
อืม
มีนโยบายพยุงราคาข้าว แต่ยังไม่ยกเลิก
แต่ยังไม่จริงจังอืม
แล้วก็ยังไม่ไม่ได้ยกเลิกพรีเมียมข้าว
ยก ยกเลิกพรีเมียมข้าว
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเริ่มมีนโยบายรับจำนำข้าวเปลือกเริ่มมีการสร้างตลาดกลางเพื่อรับจำนำข้าวเปลือกโดยมีธกส.
อืม ข้าวเปลือก ก็สคส
เป็นตัวกลางนะคะ แล้วนโยบายจำนำราคาข้าวค่ะ นโยบายจำนำข้าวก็วิวัฒนาการเรื่อยมานะคะจนมาถึงรัฐบาลคุณทักษิณ
ครับ
จนมาถึงรัฐบาลหลังหลังรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ยังมีนโยบายจำนำอยู่
อืมก็ยังมีนโยบายนี้ ครับ
รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์ก็ยังใช้นโยบายรับจำนำข้าวเปลือกอยู่คุณอาจ
อืม อืม
แต่ทีนี้มันอาจจะมีเรื่องการกำหนดราคาเพียงแต่ว่าการกำหนดราคารับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยกำหนดราคาไว้สูงมาก
ครับอืม
แต่คำถามของแขกก็คือว่าทำไมเรื่องนโยบายการจำนำราคาข้าวเปลือกมันไม่เคยเป็นดราม่าเลยแต่ทีนี้นโยบายการจำนำข้าวเนี่ยยกเลิกไปตอนไหนคุณอาจยกเลิกไปตอนที่รัฐบาลประชาธิปัตย์ขึ้นมา
อืม อืม
แล้วเปลี่ยนจากนโยบายรับจำนำข้าวมาเป็นนโยบายประกันราคาข้าว
ประกันราคาข้าว
ประกันราคาข้าวคือยังไงคุณอาจประกันราคาข้าวก็หมายความว่าสมมุติว่าคุณกำหนดราคาอ้างอิงไว้ที่ตันละ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
บาท แต่ว่าชาวนาคุณอาจเป็นชาวนาคุณอาจขายให้พ่อค้าคนกลาง
อืม
หนึ่งหมื่น บาท
อืม
รัฐบาลจะไปชดเชยให้ชาวนา ห้าพันบาท
ห้าพันบาท
นั่นแปลว่าชาวนาก็ไม่เดือดร้อน ชาวนาได้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ฟังดูดีนะแต่ถามว่า
อืม
ใครได้ประโยชน์
พ่อค้าคนกลาง
พ่อค้า ซื้อข้าวในราคาที่ต่ำ
ที่ต่ำ
แต่พ่อค้า
เอาไปขาย
พ่อค้าก็ได้ประโยชน์
อืม
ชาวนาก็ไม่เดือดร้อน ทำไมชาวนาไม่เดือดร้อน ก็เพราะว่าชาวนาได้หนึ่งหมื่นห้าพันแต่อีก
ได้ได้หนึ่งหมื่นห้าพัน
ห้าพัน เนี่ยเป็นควักจากกระเป๋า รัฐบาล
รัฐบาล
ไปให้พ่อค้าคนกลาง
อืม
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างนโยบายประกันราคาข้าว
กับนโยบาย
กับนโยบายจำนำข้าวแต่นโยบายจำนำข้าวที่เป็นที่ครหากันมากเกิดขึ้นจากอะไร
จำนำข้าว
เกิดขึ้นจากการที่รัฐบาลกระทำตนประหนึ่งเป็นพ่อค้า
พ่อค้าคนกลางเอง
ไปแข่งกับพ่อค้ารายใหญ่อื่นๆ
กับพ่อค้าคนกลางอืม
โดยที่มีศักยภาพมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่จะเดือดร้อนสูญเสียผลประโยชน์จากนโยบายจำนำข้าวไม่พูดถึงว่า
ครับ
รัฐบาลจะมีที่เก็บข้าวไหมความชื้นไหม
อืมอืม
จำนำราคาสูงแล้วราคาในข้าวในตลาดโลกต่ำอันนั้นเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ
ข้าว
อีกปัญหาหนึ่งแต่เรากำลังจะดูว่าในสามปาร์ตี้เนี่ยค่ะ
อืม
พ่อค้ารัฐบาลชาวนา
ชาวนา
ใครเป็นคนสูญเสียผลประโยชน์จากนโยบายจำนำข้าวแบบนี้มากที่สุด
อืม
นั่นก็คือว่า ตัวพ่อค้าที่จะต้องเหมือนมีรัฐบาลมาค้าขายแข่ง
พ่อค้าคนกลาง ค้าขายแข่งกัน
แขกคิดว่าสื่อมวลชนไทยควรจะ เบี่ยงเบนน้ำหนักนะคะ
ครับอืม
จากดราม่าใครจะดีเบตกับใครหรือดราม่าชาวนาเป็นบุญคุณหรือชาวนาทำไมจะต้องเอาเงินทั้งประเทศช่วยคนกลุ่มเดียวคือชาวนา
อืม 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 อืม
แต่หันมามอบบริบท
อืม
ให้กับประวัติศาสตร์การค้าข้าวของไทยนะคะ แล้วก็พูดเรื่องจำนำข้าวก็ให้ความเป็นธรรมกับเรื่อง ประวัติศาสตร์ของการจำนำข้าวด้วย ว่ามันเริ่มขึ้นมาอย่างไร มันเปลี่ยนแปลงอย่างไร การจำนำข้าวใน สมัยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่างจากสมัยคุณทักษิณอย่างไรการจำนำข้าวสมัยคุณทักษิณต่างจากสมัยคุณยิ่งลักษณ์อย่างไร
ครับ อืม
แล้วเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียกับนโยบายประกันราคาข้าวด้วย แล้วก่อนที่จะพูดถึงเรื่องกลไกตลาดเสรี ตอบคำถามเราได้หรือไม่ว่า เรื่องการค้าข้าวมันไม่เคยถูกแทรกแซงจากรัฐจริงหรือไม่
อืม
นะคะ
ครับ
วันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ